หมอศิริราชแนะเช็คอาการโควิด สิบเก้า เดือนเมษายนก่อนเชื้อลงปอด จากกรณีการระบาดระลอกสามของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เรียกได้ว่าเป็นครั้งที่หนักที่สุดของประเทศไทย ที่มีผู้ป่วยหลักพันต่อวัน และมีผู้เสียชีวิตมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งสถิติส่วนใหญ่ที่พบเห็นตามข่าวว่าเชื้อมักจะลงปอด จึงทำให้เป็นสาเหตุที่หลายคนอาการหนัก บางคนโชคร้ายถึงขั้นเสียชีวิต ล่าสุด นายแพทย์นิธิพัฒน์เจียรสกุล หัวหน้าสาขาวิชาโรคระบาดการหายใจและวัณโรค ภาควิชาอายุรศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล และนายกสมาคมอุรเวชช์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ เปิดเผยว่าผู้ป่วยโควิด สิบเก้า รอบนี้ ส่วนใหญ่เชื้อลงปอด และมีประมาณครึ่งหนึ่งที่มีภาวะปอดอักเสบสำหรับการสังเกตอาการสามารถสังเกตได้ในช่วง หนึ่งถึงห้า วันแรก ปอดจะเริ่มมีการอักเสบระยะแรก อาการจะไม่หนัก มีอาการไอ ส่วนปอดอักเสบระยะที่สอง อยู่ในช่วง สิบถึงสิบห้า วัน ถ้าอาการรุนแรงจะมีอาการไอถี่หอบเหนื่อย อย่างไรก็ตาม ผู้ป่วยไม่จำเป็นต้องเอ็กซเรย์ปอดทุกวัน จะเป็นไปตามข้อบ่งชี้ของแพทย์ แพทย์จะเฝ้าระวังอาการในช่วง สิบ วันแรกอย่างใกล้ชิด เพื่อให้มั่นใจว่าไม่มีไวรัสลงปอด หรือปอดอักเสบรุนแรงระยะที่สอง ส่วนผลข้างเคียงของการใช้ยาต้านโควิด หรือยาฟาวิพิราเฟีย แล้วมีอาการตอบสนองแตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับการตอบสนองของร่างกายของแต่ละคน แต่ที่ต้องระวังก็คือคนอ้วน คนสูงอายุ คนที่มีโรคเรื้อรัง เมื่อติดเชื้อจะมีอาการหนักกว่ากลุ่มอื่นๆ จึงขอแนะนำให้ฉีดวัคซีนป้องกัน เพื่อลดความรุนแรงและการเสียชีวิต ติดตามสาระความรู้ดีๆกับช่องคุยข่าว สิบโมง อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ